ให้เสียงภาษาไทยโดย Spidey KunG
พวกมันล้อมเราเอาไว้
เราต้องแยกทางกัน มันเป็นทางเดียวที่เราจะหนีได้ เราจะไปเจอกันที่
หรือพวกคุณจะเกาะชุดของฉันไปเลยก็ได้ สิ่งนั้นแบกเราไปได้หมดเหรอ ฉันมีรองเท้าไอพ่นขนกันไปได้หมดแน่
งั้นไปกันเลย
ซิ่งกันเลย
Bejole tsukupulsul. Tanka chupati kamanko yoko lebejo.
Tumen wayanone, bixtuntu yahaltab, tuxtumeitu hashtikok, le ahach al shokok.
Makachi!
ทำไมพวกนายตัวฟ้าเนี่ยพวก Black Panther Wakanda Forever ควรจะจบอย่างไร
ว้าว ชุดนี้น่าทึ่ง เจ้าสร้างมันขึ้นมาที่นี่ได้ยังไง
สร้างมันเองเหรอ ไม่ เราเพิ่งฆ่าเจ้าของคนก่อนแล้วขโมยมันมาไว้ที่นี่ คุณคงจะประหลาดใจว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเลือดจะไหลผ่านในนี้ได้
ฮะ เออ
ตกใจเหมือนกันนะที่ชุดนี้ยังใช้ได้อยู่อะ
อย่างน้อยมันก็น่าจะมีระบบชูชีพใช่ไหม
ชูชีพเหรอ มันคืออะไรอะ
โอ้ไม่
ชูริ ชูริ โอ้ไม่
ฝ่าบาทพวกเราควรไปกันได้แล้ว
ไม่ ข้าจะยืนรออยู่นี่จ้องมันอย่างคุกคาม
เขาคงไปเอาอาวุธมาเพิ่ม เราต้องไปจากที่นี่กัน
ข้าไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบพูดซ้ำซากนะ
และผู้หญิงที่ไม่อยากตาย ก็อย่าทำตัวโง่
ใช่ เจ้าพูดถูก
ฮ่าฮ่าโดนเต็มๆเลยสิท่าเจ้าตายแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่เหรอ ถ้ารู้งี้ข้าน่าจะแบกระเบิดมาตั้งแต่แรกอ่ะ ก็ข้าไม่มีกระเป๋านี่นายตาย แล้วเจ้าจะเอาด้วยกับข้าไหมเรื่องโจมตีโลกทั้งใบ
ได้สิ
เดี๋ยวเอาจริงดิ
ใช่ขนุนหลังเจ้าเอง
เยี่ยมเลย ข้านึกว่าข้าจะต้องโน้มน้าวเจ้าด้วยทุกวิถีทางซะอีก
อ่ะฮะ
ข้านึกว่ามันจะต้องอึดอัดยืดยาดแต่แบบนี้ก็เยี่ยมเลย เราไปโจมตีกันที่ไหนก่อนดีอะ
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก ข้ามีนามว่าเนมอร์ และข้ามีกองทัพที่มากมายกว่าพวกเจ้าเสียอีก แต่พอข้าได้มองรอบๆแล้วก็ดูเหมือนว่ากองทัพข้าอาจจะไม่ได้มากกว่าเจ้าสักเท่าไหร่ แต่อย่าได้กลัว เพราะข้าจะทำให้พวกเจ้าได้ตายอย่างรวดเร็ว
มิติกระจก น่าแปลกจริงๆ
ทำมันสิ
เฮ้อ ใช่ วองเกอร์
กลายเป็นว่าต่อให้แข็งแกร่งและฆ่ายากขนาดไหนก็ยังเทียบกับเวทมนต์ไม่ได้
คุณมีคนอื่นคอยดูแลปัญหาให้กับคุณอย่างนั้นเหรอ
ใช่
นับถือเลย
ทำงานอย่างฉลาดขึ้นไม่ใช่ให้ยากขึ้น คาดหวังให้ข้าสู้กับเขาเหรอข้าไม่ใช่ Black Panther นะเจ้าก็รู้
อ๋อเรารู้
ยังไง
เพราะผมกำลังจะเป็น Black Panther
ฮะ
แต่จริงๆแล้วมันควรจะจบแบบนี้
ยอมแพ้ซะ
ข้า ยอมแพ้
วากันดาจงเจริญ
เดี๋ยว นี่คนของพวกเจ้าเหลือกันอยู่แค่นี้เหรอ ใช่ และเจ้าก็มาหยุดสงครามได้อย่างทันท่วงทีเลย ปิดดิวฆ่าพวกมันทุกคน นั่นสำหรับที่เด็ดปีกข้า เจ้าหญิง เจ้าหญิง
อย่าพึ่งข้ากำลังยุ่ง
ชูริ
ท่านแม่
ข้าพยายามจะบอกท่านว่าราชินีเสด็จมา
ขอบใจ
เจ้านี่ทำแม่สยอง อีกหน่อยสักวันปัญญาประดิษฐ์จะต้องฆ่ามนุษย์ล้างโลกหมดแน่
AI ของข้าไม่เหมือนในหนังหรอกนะท่านแม่
ใช่ มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย